กินนะคะ เพราะว่าทำไมเราถึงบอกว่า
อืม
ครั้งแรกนะคะ
อืม
เราต้องใช้ให้มันเข้มข้น
นี่ฮะ
เพื่อที่ใส่ลงไปแล้วนะคะ ในดินของเราซึ่งดินนี่ดินดินแข็งมากนะ ดินมีการทับถมมาเป็นดินที่สร้างบ้านหนึ่ง
ดินถมดินถม
ดินดาน
นะคะ เป็นดินดานมากเลยนะคะ
ดินดาน
นี่เราใส่เทคโนโลยี
มาม่าเคยบอกว่าดินไม่ดี
อืม ดินไม่ดี
เทคโนโลยีไบโอกรีนนะคะ มา
อืม
ราดลงไปเลย
อืม
นะคะ วันนี้จะทำการปลูกต้นมะละกอ นะเห็นว่า เพียงเท่านี้ดินก็ร่วนขึ้นมาแล้ว
ขุดง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ดินแข็งมากเลย
เพราะว่าเราใช้ไอ้ตัวเทคโนโลยีไบโอกรีนลงไปอะค่ะ
ฉีดแล้วเมื่อกี้
อ่า
ราดดินไปก่อนเลยนะครับ
ราดลงไปเลย
การราดดินก็คือการไปปรับดินไปแก้ปัญหาที่ดินนะครับ พอดินดานเนี่ยมัน
เหนื่อยแล้วดิ ลากไม่ไม่ตก
รากของมะละกอนี่มันไม่สามารถดูดซึมสารอาหารกินได้นะ วันนี้ในเทคโนโลยีไบโอกรีนเนี่ยจะมีธาตุอาหารหลักรองเสริมครบนะฮะอืมไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีก็ได้อ่านี่ราดไปอีกครับ เทคโนโลยีไบโอกรีนอยู่ในถังนี้เรียบร้อยนะครับ เจ้าของสวนว่าไงแหก
เหนื่อยครับ
เจ้าของ
เหนื่อยครับพี่น้อง
เจ้าของสวนเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยครับ
<laughs> วันนี้เอางานมาให้ทำนะฮะ ซ้อมก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่นานจัดทริปนะครับ พาเฮียพงขึ้นเขาจุฬาภรณ์เก้านะครับ ลองดูสิท้าทายกับเฮียจิระดูสิไก่ขึ้นเขาถึงก่อนถึงก่อน <laughs>
ไม่รู้ไม่รู้ใครก็
นี่ผมปลูกเองหมดเลยนะมะพร้าวผมนี่
อืม ไงมะพร้าว
เนี่ย
อ๋อ
เออสวยแล้วสวยแล้ว
มะพร้าวใบเริ่มเขียวขึ้นแล้วเห็นไหม
ไอ้ตัวนี้น่าจะไม่รอดแล้วมั้ง
ได้อยู่
ได้อยู่อ่ะ
ได้อยู่
ฉีดทุก
ฉีดฉีดฉีดเรื่อยๆอันนี้ต้นอะไร
อันนี้ผมก็ปลูกเองหมดเลยนะทุกต้น
ไปเรื่อย
นี่ต้นอะไรนี่
อันนี้อะไรนะพี่ฟัง
ๆไหนไอ้นี่ข่าไหมอ่ะ
ข่า
ข่า
ขาหรือขิง
น่าจะเป็นข่าชนิดของข่า
ข่า
อันนี้ตะไคร้นะครับ
แต่ถ้าคาด่างอยู่หน้าบ้าน
มีขาด่างด้วย
ข่า
คาด่างเคยเห็นไหม
นี่มีดอกมะลินะครับดอกมะลิ
นั่นน่ะอยู่หน้าบ้านใบด่างนะ
นี่ต้น เฮ้ยมีอะมออันนี้ด้วยเหรอ
ใบเอ่อตัวลูกหม่อน
เออลูกหม่อนลูกหม่อน
ใช่
อืม
เมื่อวานไปกินลูกหม่อนที่จุฬาภรณ์เก้าอร่อยอยู่
นี่นะคะลูกหม่อนนี่ใบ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 เนี่ยค่ะเห็นไหม
โอ้ นี่นี่ลูกหม่อนลูกหม่อน
ใบนี่หนาขึ้นแวววาว
มีมีลูกเลยครับ ลูกแล้วนี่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 เห็นไหมมีลูกแล้วได้ได้กิน
นี่นี่นี่ดูให้เห็นได้เลยว่าความแตกต่างใบเดิมกับใบที่เราแตกใหม่
นี่นี่เด็กใหม่สวยงาม
นี่นะคะอ่า เนี่ย
นี่แววแววนะแววแวว
นี่ใบใบใบเดิม
นะ
นี่ใบใหม่ไม่แตกใบใหญ่ขึ้น
อืม
นะคะ เดี๋ยวลูกหม่อนเขาก็จะโตขึ้น จะสวยงาม
ลูกหม่อนนี่ต้องปลูกริมรั้วทำเป็นรั้วให้เขา นะ
แล้วอันนี้มันไม่เป็นไรอยู่อย่างนี้
ก็ไม่เป็นไรมั้ง อ่าฉีดลงไปอีกอ่าเช่นกินฉีดอีก
ใช่
ผสมมาแล้ว
เอาเลยเนี่ยผมมาลาดทุเรียนกับกล้วยผมอยู่
นั้นเฮียยีล่าไปปลูกหน้าบ้านได้เลยนะแล้วก็ เลส เลดี้ นะ
เจ๊มา
อ่าปลูก